หนุ่ม กรรชัยเปิดปากพูดครั้งแรก เรื่องย้ายช่องหลังโดนลือถูกปลดฟ้าผ่า จากกรณีที่ทางด้านเพจชื่อดังนะคะ อย่างเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาใบ้อักษรย่อปริศนาว่าผู้ประกาศข่าวคุณพ่อจอมโหน เนื่องจากมีความเห็นไม่ตรงกันจนถึงขั้นแยกทางเดิน แต่ยังไม่ทันออกจากตึกก็มี2ช่องใหญ่มาเตรียมขายขนมจีบ อีกทั้งยังมีคำพูดที่รุนแรงจากผอ.ฝ่ายข่าวคนใหม่ ทิ้งท้ายกลางห้องประชุมเอาไว้ว่า ไว้ครั้งหน้าร่วมงานกันใหม่นะครับ ทำเอาผู้ประกาศคุณพ่อจอมโหนถึงกับปี๊ดแตกเลยทีเดียว ภายหลังสืบทราบว่าหนุ่มคนดังกล่าวก็คือพิธีกรผู้ประกาศข่าวมากความสามารถมากฝีมืออย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ว่ามีปัญหาภายในจริง เนื่องจากทั้งทางด้านผอ.คนใหม่และหนุ่ม กรรชัยนั้นไม่ยอมก้มหัวให้กัน อย่างไรก็ตามที่มีข่าวแว่วออกมาว่าทางด้านหนุ่ม กรรชัยนั้นทนไม่ไหวกับกระแสดราม่าอย่างหนักหน่วงของเจ้าตัว วงในเผยว่าเจ้าตัวเตรียมจะแถลงข่าวเร็วๆนี้ เอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ย้ายหรือว่าไม่ย้ายนั้นทางเราก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบทันทีค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวลือหนุ่ม กรรชัยนั้นเตรียมย้ายช่องหลังจากที่ทะเลาะกับผอ.ข่าวคนใหม่ ด้านชาวเน็ตนั้นรีบแสดงตัวอยู่ทีมหนุ่ม กรรชัย พร้อมกับบอกว่าหากย้ายไปช่องไหนก็จะตามไปดูและจะเลิกดูช่องเก่าทันทีค่ะ หากไม่มีหนุ่ม กรรชัยเป็นผู้ดำเนินทำรายการ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางช่องจะว่ายังไง เพราะว่ากระแสในโลกออนไลน์นั้นมาแรงจริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะ หนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาพูดแล้วถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว โดยเจ้าตัวก็ได้เผยว่าเครียดมากจนนอนไม่หลับตั้งแต่ที่มีข่าวออกมา มันกระทบไปหมด ซึ่งถ้าจะปฏิเสธว่าไม่ใช่เรา มันก็ไม่ใช่ไง เรื่องที่บอกว่ามีช่องต่างๆมารุมจีบนั้น ถ้าหากให้พูดตรงๆก็คงต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ตอนนี้ มันมีมาตลอดทุกวัน งานนี้ต้องบอกเลยว่าช่องเก่าถ้าหากเสียไปมีสะเทือนแน่นอนละจ้า เอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ